อ่าตอนสามนะคะ เราก็จะพานางแบบของเราลงอ่างอาบน้ำนะคะ ตอนนี้เราก็ถอดผ้าขนหนูออก ถอดผ้าขนหนู เสร็จแล้วเราก็พาน้องลงอ่างอาบน้ำเลยค่ะ ลงอ่างอาบน้ำนะลูกนะ น้องเริ่มชันคอได้แล้วนะคะ เราก็พาน้องลงอ่างอาบน้ำ อย่าให้ เราก็จะประคองหลังเอาไว้นะคะ จะใช้ผ้าขนหนูเช็ดหรือว่าใช้กระมังเล็กก็ได้นะคะ แล้วก็ อย่าให้น้อง เราก็ประคองน้องเอาไว้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็น อ่ะเดี๋ยวจะเอาให้เห็นน้องเขานะคะ นี่ นี่นะคะ เราประคองประมาณนี้นะคะ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็ อาบด้วยดีนี่ค่ะ ตรงตรงซอกต้องพิถีพิถันนะคะ ถ่ายทำลำบาก ลูกดิ้นค่ะ โอ้ นี่นะคะ เราต้องทานให้สะอาดทั่วๆค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ เทรอบนะคะ แล้วก็ให้ลูกนะคะ อุ้มขึ้นมาค่ะ อุ้มขึ้นมาแล้วก็ให้เขาทำท่ากบนะคะ ก้มกบเพราะว่าเราต้องไปด้านหลังด้วยนี่นะคะยืนขึ้นมา แล้วก็ให้ก้มทำท่ากบนะลูกนะ ทำท่าอ่านี่ค่ะนั่งท่ากบนะลูกนะ เก่งมาก แล้วก็อาบด้านหลังด้วยค่ะ อุ้ยระวังค่ะระวังลื่น จับไม่อยู่ค่ะ ลูกนะ อย่าให้หน้าก้มไปโดนน้ำนะคะ ไม่นั้นเด็กจะร้องค่ะ ลูกจะร้อง แล้วเราก็ใช้สบู่ดีนี่ล้างตัวอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะให้เห็นขั้นตอนนะคะ อ่ะ ให้ก้มอย่างนี้นะคะ ให้ให้ลูกก้มประมาณอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วจากนั้นเราก็พาเขามาล้างตัวสะอาดที่กะละมังกะละมังเขียวนะคะ เดี๋ยวไปตอนห้าเลยค่ะ